โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมเอนะครับผม Thunder No หนึ่งเช่นเคยนะผมวันนี้ได้มากับ Kisame ว่าแต่เขาเรียกว่าฮาโล Kisame เนี่ยไม่ดูดีให้ผมอีกแล้วผมอุตส่าห์พูดตั้งนาน
ก็ปิดไว้อยู่ไม่ใช่เหรอ
ก็พี่ปิดไมค์ไว้อยู่อ่ะ
เอ้าพี่ดอ
เออ
ใช่
ก็ไม่เตือนกันโอ้พูดสักหน่อยก็ดีเนาะ
เออจะว่าไปเนี่ยผมกดตรงฟันเฟืองแล้ว แล้วใส่ตรงไหนโค้ดอ๋อเจอละ
เออ
โอเคผมวันนี้ผมจะมารีวิวตัวใหม่กันนะครับผมมี เจ้าตัวของ King of Hero หรืออะไรเลย King of Hero อะไรหิน หิน King of King of Hero อะไรนะ
ราชาแห่งราชันครับ
โอเค ได้วันนี้มากับ Kisame แล้วเขาหายไปแล้ว
ไปสุ่มกาชา
เอ้ยอย่าเพิ่งซูมไอ้ตัวนี้ไม่ดี
เอ้าไปสุ่มตัวไหน
รอรออีกสามนาที
รอรอรออีกสามนาทีรออีกสามนาทีโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะรีวิวต้องตัวของราชาแห่งราชันนะผมแล้วก็ตัวบูมาแล้วไป บูมาเออ บูมาห้าดาวแล้วก็ ไอ้ตัวไฟบอลไม่ไฟบอล
ตัวผมตัวโขดนะท่านผู้ชมเห็นปะ
หรือไอชิโร่ไอชิโร่ใช่ไหมอ่านถูกไหม
ชิโร่อะ
ไม่แน่ใจครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอไอ้สล็อตนี้ก่อนแล้วเราไปดูกันก่อน
เราตัดภาพไปเลย
อีกสองนาทีมันเหม่งเพราะมันมันเพราะ
ภาพไป
เนี่ย
มันเก่งเพราะมันเหม่งอะ
ไปละ
เนี่ยไอเมอร์ลินมาไอเมอร์ลินมาไม่รู้พี่ได้มาแล้วเมอร์ลินโอเคเอาเป็นว่าเราไปรีวิวที่หน่วยเลยดีกว่า
ไปแล้วจ้า
โอ้ยตีเลย ตั้งแต่ดูดูไอ้นี่แบกลืม มันจะแบบตั้งให้ ก็คือไอ้ไหน
ถ่ายด้วย
ได้แล้วไม่เกี่ยวไม่ใช่ผมจะเอาตัวนี้โกรู้โอเคครับผมวันนี้เราได้วางเป็นตัวเจ้าตัวของชิโร่เป็นเรียบร้อยค่ะ แล้วก็อัพเองครับ เราลองตามเรา เอฟเฟกต์ก็ได้เหมือนกันแต่สติ๊กเกอร์นอก ก็เอเอตรงนี้นะผมไม่ต้องดูพูดที่ได้ไม่ได้โอ้ลืมไป รีวิวอีชิ้นนี้ด้วย โอเควางลงมาเราอัพเป็นขั้นที่หนึ่ง สอง สามอุ้ยเยอะอยู่ เก้าร้อยทำห้าดาวง่ายๆอิชิอิชินี่ชื่อว่าอะไรนะชิระใช่ไหมชิระหรือชิโร่ นี่ตบมือไอ้หนุ่ม ตบมือ
เออ
นี่ด้วย ตบมือโอ้โห อัพอัพขั้นที่หกเป็นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก อัพขั้นที่เจ็ดเป็นของโอ้เงินสองพันเจ็ดร้อยเก้าสามร้อยเก้าเฮ้ยสามพันเก้าร้อยเก้าสิบห้าเออ เก้า เออ
เฮ้ยสึนามิมาแล้ว
เลย ไหน โอเคแล้วก็อัพที่เก้าว่ะแต่ตัวเดี๋ยวนี้แบบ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 นี้ อัพเป็นขั้นยี่สิบเอ็ด ก็จะได้อยู่ที่เก้าร้อยเอ้ย เก้าพันหกร้อยห้า ทำไมผมติดแต่เก้าร้อยวะ
เออสตาคิโย
เราผมเอาคืนก่อนเพราะว่าตอนนี้เรา ถึงของเจ้าตัวนี้สองจะอยู่ที่หนึ่งหมื่น
โวยวายโวยวาย
หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสามค่ะเป็นเลเวลแปดสิบ พูด โอเคเรามาอัพขั้นที่สิบสี่ขั้นที่สี่อยู่ที่หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบหกว้าว nice เอาเฮ้ยใครมันมันใช้วิชาโอเคเรามาอัพขั้นที่สิบห้าใช่ไหมขั้นที่สิบห้าโอเคอยู่ที่ สามหมื่นสองร้อยสิบห้า แต่มันวางได้แค่ตัวเดียวเสียดายตรงนั้นแหละ โอเคเราอยู่ขั้นที่สิบหก อยู่ที่สี่หมื่นพัน ห้าร้อยเก้าสิบสาม
ทันเดอร์
โอเคเราไปอัพขั้นที่สิบเจ็ดอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบเจ็ดว้าวเยอะขึ้นเป็นหมื่นเลยโอเคครับผมก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายของคูม่าไปเรียบร้อยจริงอยู่ที่เจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย ยี่สิบเก้าใช้เงินจะชิบหาย โอเคเรามาดูเจ้าตัวของชิโร่ชิระ
ชินระ
ชิระคิวแรกไฟนะผมการเตะหมุนหมุนหมุน damage อยู่ที่สามร้อยห้าสิบแปดครับขั้นที่สองอยู่ที่แปดร้อยห้า ความกว้างอยู่ที่ยี่สิบแปดอู้ ท่าต่อไปเปลี่ยนท่าด้วยว้าว อุ้ยจีสัส โอ้ถ่ายคลิปแหลกเลยโอ้โคตรแหลกเลย โอ้ย เอาเป็นว่าท่านี้ติดไฟนะผมติดไฟ แล้วก็ท่าสุดท้ายนะผมอยู่ที่หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบหกนะผม อ่าแล้วความกว้างอยู่ที่สามสี่ความเร็วอยู่เท่าเดิมก็คือเจ็ด ใช่
ติดอันนี้ติดออฟไฟไปด้วย
เพราะฉะนั้น สำหรับตัวชีชิลานี้เราก็หมดเพียงเท่านี้เราก็จะไปดูเจ้าตัวของคิวกาเมะต่อหรือ ราชาแห่งราชันโอเคสำหรับชิไอ้คิวกาเมะนะผมก็ไม่ต้องอัปเกรดอะไรใช่เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาอันไหนดีผมแนะนำว่าไปทีละ wave ทีละ wave ดีกว่าเพราะว่านั่นน่ะมันตี ยังไงไม่รู้อะแต่ที่รู้คือ wave ที่สี่สิบคือเราต้องกดตรงนี้ แบบนี้นะ กดอันนี้ปุ๊บ ใช่เราเออวิ่งต้องบักด้วย เออเหอะอย่าดู skill เลยดีกว่า โอ้โหโอ้โห อ๋อมันมันเหมือนดาบพุ่งเข้าไป เออใช่ดาบดาบ ทีละสี่วินะผมก็กดตัวครั้งหนึ่ง ใช่มีแบบเนี้ยแบบเนี้ยมันเป็นเป็นลิงอยู่ตรงตรง ทีทีละสิบวิเออกดไปเรื่อยๆนะกดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจออีกอันหนึ่งแต่เรากดไปเรื่อยๆอ่ะ ผมว่าผมรอก่อนเลย กดออกเข้าไปอ้าวเฮ้ย นี่นะ skill ก็ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยมันจะมันรวมกันอยู่ตรงนี้ตรงๆ เออเมื่อไหร่จะเปลี่ยนให้ที่เนี่ยโอ้เย่มันไม่เปลี่ยนให้อ่ะมันไม่เปลี่ยนให้อ่ะเอาเฮ้ยเริ่มไม่ไหวมาแล้วนะ auto click แล้วนะ ใช่เหรอ นี่ไงนี่มาแล้ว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  skill ก็อีก ส่วน skill นี้มันเป็น skill ของคิวที่ เออวีมันดูที่แปดนะมันก็จะรวมแบบนี้ เหมือนเหมือนโซ่อ่ะเหมือนโซ่มันล็อกอ่ะเออ ส่วนอันสุดท้ายนะผมเป็น skill อันนี้ อ้าวโอ้ต้องกดหายเย่ เย่
ไม่อยู่วะ
โอเค เรียบร้อยอันนี้ก็จะเป็นคลิปกว้างแบบนี้นะเดี๋ยวเราเอาไว้เอาไว้มาแล้วกัน ไปเกิดจะดู skill มันผมว่าน่าจะนานเลย ขอตัดตอนที่มัน skill ไปเลยกัน รอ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  skill รอ skill มา โอ้ยมันไม่มาเลยเฮ้ย ปากเป็น เนี่ย skill มันจะถือดาบแล้วก็ตามด้วย ปล่อย skill ขึ้น ปล่อยแล้ว นี่โคตรใหญ่ ก็ damage อยู่ที่หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านใช่ป่ะ พัน หมื่นแสนล้าน สิบล้าน damage อยู่ที่สิบล้านถ้า buff เซอร์วินด้วยนะสิบล้าน ใช่เราเราจะปิดเราจะปิดอันนี้ดีกว่า เร็วตอนไหนเนี่ย โอเคเอาเป็นว่า skill สุดท้ายเราก็ได้เห็นเรียบร้อยนะผม ใช่อย่าลืมไปกดให้ ช่วยอย่าลืมกดทำให้คุณที่ตรงนี้กันด้วยนะครับ กด family กดที่ช่องผมก็ได้กดที่ช่องผมมีอยู่ช่องช่องนะ ขึ้น ขึ้นให้ก็ได้อ่ะแล้วก็มีลิงก์ให้ด้วยอยู่ใต้คลิปนะผมใครที่อยากจะติดตามก็ตามกันด้วยนะครับโอเคที่นี้ขอตัวไปนี้ไปไหวกัน